อ๋อทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับทุกคนวันนี้ก็กล่าวสวัสดีทุกคนอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วทุกคนยูฮูซึ่งวันนี้ผมอยู่ผู้ช่วยอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เรา
ครับ
มาอยู่กับเกม Roblox เราอีกแล้วนะ
โบกไล่โรบอก
เรา ลืมบอกกันนะครับ เราไม่ได้เข้ากันมานานเลยป่ะ
เอ้ยไอ้ทานไปซื้อของดิ
ซึ่งวันนี้ผมกับผู้ช่วยเนี่ยก็มาเล่น map ที่มีชื่อว่าเดียเร็วนะ
ใช่แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญด้วย
แล้วเราเข้ามาแล้วก็เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เรามีแขกรับเชิญด้วยนะ
โอเคแล้วส่วนเราแล้วเรามาเล่นกับเพื่อนด้วย
แต่ เดี๋ยวแขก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 พูดไปครับแขกแขกลงก่อนเดี๋ยวแขกเขาหนี
อ๋อ เดี๋ยวแล้วผมควรทำอะไรก่อนเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเลิกก่อนรอก่อน
แขก ขวด แขก แขก แขก
อ๋อมาช่วยคุณไปแล้วอ่ะ
แขก แขก
รีบมา
แขก คือผมอยาก
ซึ่งเปิดคลิปมาแล้วก็เจออะไรวุ่นวายแล้วครับ ซึ่งขอพูดอีกครั้งนะครับวันนี้เราอยู่กับ
แขก
map ที่มีชื่อเดียนแล้วนะครับ เป็น map แนวกับรถไฟนะ ซึ่ง
แบบ
เรามีหน้าที่ก็คือ เราจะพยายามไปประเทศหนึ่งนะเพิ่ง
ไป ไป
เรียกมันเรียกว่าประเทศปะนะวะ
แล้วเลยไม่ได้เอากระดงกระดาษมาปิดได้
มาช่วย พอดีผมตกประวัติศาสตร์อะเม็กซิโกคือประเทศใช่ไหม
เรายังไม่ได้เอากระดุมกระดาษที่มันแถมมาใส่เลยไม่เป็นไรนะคะคือผู้เล่นคนนี้เขา
เขามีประสบการณ์ค่อนข้างจะข้างเยอะนะครับเราต้องถามพวกเขานะครับ
ใช่ลูกพี่
ซึ่ง เราจะมาเล่าประสบเรื่องราวของ map นี้นะครับ คือเรื่องราวคือ map นี้เนี่ย โลกของเราเนี่ย ตอนนี้นี่ก็คือมีไวรัสหนึ่งไวรัสนะครับซึ่งมันเผยแพร่ไวรัสมา แล้วก็ทำให้เราเกิดเชื้อซอมบี้วุ่นวายตรงนั้นนะเรียกว่า ไม่รู้มันมาได้ไงนะ ซึ่งตอนนี้เราพยายามจะไปเม็กซิโกกันแล้วนะ แต่ตอนนี้เราก็ต้องใช้รถไทย
ไปกัน
รถไฟ
เฮ้ยทานลงได้แล้ว
ในการ
ไปช่วยเพื่อนเลยทาน
ไปเม็กซิโกนะ ซึ่งเราก็ต้องเดินทางไปเรื่อยๆเลยแหละ
อยู่หลังอยู่หลัง
แล้วผมก็ข้างจะเหล็กนิดหน่อยครับ ต้องขออภัยด้วย แบบนี้ผมค่อนข้างจะ เล่นเป็นนิดหน่อยนะ แอบเล่นนิดหน่อยนะ ซึ่ง มา เรา มีคนมาช่วยแล้วสามคน ตอนนี้ผมก็ต้องมากลัวอะไรนะเพราะว่าเสียงมันดังไปไหนวะ ทุกคนรู้สึกเสียงดังเปล่าผมเปิดซะดังสุดเลย เอานะ ซึ่ง จากที่ผมบอกไปเลยว่า ตอนนี้เรากำลังอพยพนะเรียกว่าอพยพเปล่าหรือว่าหนี เรากำลังหนีจากที่นี่ เขาหมดไปแล้วอะ
เรามีพุ่งจุดหมาย
เราเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยมันมีเชื้อซอมบี้ระบาดอยู่นะ เรียกว่าซอมบี้จะเป็นไม่หมดเลย เราต้องหนีจากที่นี่นะ เรียกว่าเราจะต้องหนีจากที่นี่แล้วก็หนีไปเม็กซิโกนะ เพื่อยารักษาหรือเปล่า ไม่แน่ใจกันเขาเขียน
ไปแล้วเพื่อนเขาจะไปแล้ว
ใน map อะนะ ว้าวว้าวล้อ
ว่ารอไปติดหน้าบ้านเลยตอนนี้มีของบ้านเลย
อุ้ย
ใครขโมยเบ่ง
รถปั่น นี่
ไม่ได้นะครับของเพื่อนของเพื่อน
รถยูนิคอร์น รถยูนิคอร์น
พอดีเพื่อนเรามีความรู้ที่มากครับอย่า
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
เพื่อน
ฮะ
รูปปั้นเมื่อกี้เป็นปุ๋ยแล้วนะครับตอนนี้
รูปปั้นปุ๋ยไปแล้วเหรอ เฮ้ยมันปุ๋ยไปเมื่อไหร่
ตอนนี้รูปปั้นเป็นปุ๋ยแล้ว
นี่รูปปั้นนี่เหรอ
รูปปั้นที่ขายได้เป็นราคาที่ดีตอนนี้ไปอยู่ในกองไฟที่อบอุ่นแล้วนะครับ
ว้าว Amazing มากเลย
เอาไปซิกว่าอะไรครับเพื่อน
เมื่อโลกเรามีแต่ซอมบี้เงินก็ไร้ค่าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ เพื่อนคนนี้เป็นคนที่ชำนาญครับชำนาญมากเลย
ว้าวเรามีคนแบกนะ
ชำนาญครับชำนาญ
ชำนาญมากเลยวะ
ในรถนี่ยังไม่มีบ้าน
นี่เราทำอะไรบ้างเนี่ยเราก็นั่งคุยกันระหว่างที่เขากำลังขับรถเนี่ย เราโคตรชิลเลย
ชัวร์ดิตอนนี้ผมเครียดอยู่เนี่ย
เครียด
ว่าบ้านเราสมมติมีแวมไพร์โผล่มา
มีเป็นพายด้วยเออ
มีผมเคยเล่นมาแล้ว
ว้าว Amazing เอานะ
แวมไพร์น่ะพระจันทร์สีแดง
สีแดงไงว้าว ก็ตัวก็ต้องสีแดงนะเป็นพาย รู้สึกมันตกใจก็ได้ ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วเนี่ย
ผมเครียด
เป็นไรอย่าไปเครียดนะอย่าไปสนใจ
มันไม่แก้ผมไม่มีบ้าอะไรเลยตรงนี้
ว้าย จอดจอดเฮ้ยจอดจอดเดี๋ยว แล้วก่อน
หน้านี้ผม
จอด เฮ้ยจอดก่อน ช่วย ด้วยผมไปหาแล้ว
แล้วหมู่บ้านอยู่ข้างหน้าคนทุเรศเลย
ผมไปหาคุณแล้ว อุ้ยอาวู
หมู่บ้านเดียวได้
มาฟันเดี๋ยวแปลงร่างอะปั่นเดี๋ยวได้มาอยู่ไหน
ผมอยู่นี่ช่วยด้วยแจ็ค
มาเร็ว
ช่วยด้วยแจ็ค
แล้วมันมืดอย่างเงี้ย
แจ็คเพื่อนไปจอดที่หมู่บ้านแจ็ครีบไปก่อนเดินหน้าเลย
เอ้า
เดี๋ยวเพื่อนอันตราย
เดี๋ยวแล้วเป็นหัวกะโหลกงั้นน่ะ โอกาสวางเวงอย่างเลยมันวางเวงอย่างเลยอ่ะ
แจ็ค ถ้าเราวิ่งไว
เอาล่ะ เราต้องมาช่วยแล้วมั้งเห็นกะโหลกงั้นคงไม่น่าจะใช่ลางดีเท่าไหร่
มันไปช่วยเพื่อนนะ
ไปเราไปหา
ว่าเพื่อนจะไม่ออกเกม
อุ้ยเฮ้ยผมเจอซอมบี้ไล่ล่า Help me please เพลงเอ้ยอะไรวะโคตรซาว ช่วยคุณจะไปทำอะไรในนั้นน่ะซอมบี้โคตรเยอะ
เพื่อน
ซอมบี้ขนาดนั้นคุณทำอะไรของคุณน่ะ
ผมก็ตายอ่ะ
เออเช็ด แล้วคุณไล่ผมมาทางนี้ผมควรทำอะไรต่อผมต้องหนีดิ no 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 ไม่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 
ว่าเพื่อนเรา
ตาย ผมตายเพราะคุณ
ไม่เป็นไรตอนนี้ผมกำลังอยู่กับเพื่อน
ผมกำลังขยับไปรอผมสักนิดเดี๋ยวผมไปหา
ไปกันดีกว่าไป
ผมตัวดำไปดิตัวผมดำมากจนผมมองไม่เห็นอะไร
หาเบนเดดกันดีกว่า
ตาย ขนาดผมตายผมยังเดินได้อะแข็งแกร่ง
อะไรตัดฉากตัดฉาก
อะไรวะเนี่ย โอ้ย เอาเถอะนะ เรามาต่อดีกว่า เรามาได้แค่ 8,000 เมตร ยังไม่ถึงเม็กซิโกด้วยซ้ำเออ ใช่แล้วผมก็จะบอกเลยว่า เราควรเม็กซิโกเนี่ย เราจะฉากจบคือเราต้องไปประมาณ
เย้
80,000 เมตรนะ ใช่ ซึ่งผมมาได้ประมาณ 8,000 เมตร ถ้าผมเติมศูนย์ไปก็ผมก็คงน่าจะ 80,000 เมตรแล้วนะ
เย้ดีใจ
แล้วทำไมเพื่อนไม่กดวะ
เพื่อนอาจี
เออ ตายเพราะคุณเลยนะรู้ไหม
อะไร
เขาตายเพราะเขาแล้วเนี่ยเขาตกรางอะนะ
อะไร ผม
ไอ้เนี่ย
ผมที่ไม่ตกร้านเลยแกคือของปกติอะคนปกติเขาต้องอยู่ในรางเงี้ยแล้วปกติมันก็จะมีของกั้นหลังตูดอยู่อะ
แล้วคุณไม่รู้ฟิสิกส์หรือไง
คุณไม่รู้ฟิสิกส์ไง
เดี๋ยวเราไปอีกรอบนึงนะ
ไป
ตาหนึ่ง
Let's go.